พี่เป็นสี่เป็นห้าเป็นอะไรแล้วก็ เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะขอบคุณมากนะคะ นิชาสวัสดีจ้า พิมรดาหรือน้องนิชาสวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะทุกคน โอ้โห เนี่ย ถึงบอกว่าให้รีบไปเก็บให้รีบไปเก็บแตงขึ้นรถ สับปะรดนี่สับปะรดสองเหรอ รถสองโมสี่ หลังคาเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าได้แล้วนะครับอ๋อได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะป้าคือขยันแท้ หนึ่งสองสามสี่ห้าได้แล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ สองสามสี่ห้าขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีความสุขมากๆนะคะ <laughs> Hi, are you from Thailand? Yeah, I'm in Thailand. I'm in Thailand. คุณนานา ไลฟ์สดจากประเทศไทยจังหวัดหนองคายค่ะ Thee Danesan เก็บบักนัดบักเตะบักนัดบักสับปะรดอยู่ค่ะ ใช่ บักนัด บักนัดหรือว่า บักสับปะรด ช่ำๆขอบคุณคอมเมนต์ค่ะโอ้โหเรียงกันมาเลยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ยุดเยอะมาก ทำช่องโดยเฉพาะแน่เลยใช่ไหมคะ หนึ่งสองสามห้าช่องเลยหรือเปล่า ห้ายุทธคือห้าห้าช่องห้าบ้านเลยหรือเปล่า กดอย่า อุ้ย ข่าวแล้วอ่ะ นอนดึกตื่นเช้า ได้งานนิดเดียว มาเลยหนึ่งห้าสี่สามสองขอบคุณนะคะ เก็บเก็บบอกนาเก็บบอกโม่ด้วยค่ะพี่น้อง
บักนัด
บักนัด บักนัด
หลบหลบ
อุ๊บ
รู้ ปกติหนักกว่านี้อีกอีกครับไม่ได้ฟ้องนะ ฟ้องก็ฟ้องเลยไม่กลัวครับ
<laughs> หมูเด้งมาแล้วใช่ค่ะพี่ซอน หมูเด้งเก็บ เก็บบักนัดเก็บบักแตงโมอยู่จ้า นาฬิกาชีวิต ขอบคุณนะคะพี่ หกช่องเลยเหรอคะ หรือว่ายังไง วันนี้มีแต่ครีเอเตอร์ด้วยกันอะ ครึ่งหนึ่งบางส่วน ระบบ ระบบทำไมเป็นอย่างนี้ทุกคน แต่ว่า เอ่มแต่ว่าลงคลิปก็ ก็ไหลปกตินะคะ คลิปไหลปกติ โอ้ร้อนมากไม่อยากจะบอกเลยอะ แล้วเพิ่งอาบน้ำตอนบ่ายสามแล้วอยากจะอาบอีกแล้วอ่ะ ใช่ค่ะ Thee Danesan ลูก พี่คะเดี๋ยวมานะคะนิชาขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวเขาเก็บของเก็บ เก็บแตงโมเก็บหมอกนาดขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว อาจจะพากลับก็ได้ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเมืองก่อน อากาศมันร้อน อยากกลับไปอยู่ห้องแอร์แล้ว เพิ่งอาบน้ำตอนบ่ายสามฮ้อนอีกละฮ้อนคักฮ้อนแน่ Lies yes lie subscribe thank you ค่ะ